วัตถุมงคล
200 บาท
เอาลูกครึ่ง แม่คนจังหวัด เจ้าหมีแก้วองค์ใจดีก็ได้ลูกนะขอให้ลูกเนอร์ โยมวัดฉันคานธนาเยอะทำแบบพร สถานธรรมธรรมชัย เชียงรายอนุสรณ์ก็ได้อนาคตโยมนะ
เชียงรายท่านมีวัด
บนดอยโป่งเลย
อากาศดีมากพอไปนะ
ฉันสร้างแบบธรรมชาติฉันไม่ใหญ่ไม่โต
รับมา
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายดอกบัว
ขอถวายดอกบัว
ให้แก่พระพุทธองค์
ให้แก่พระพุทธองค์
ขอพระพุทธองค์
ขอพระพุทธองค์
ช่วยเปิดบารมี
ช่วยเปิดบารมี
ให้แก่ลูกแก่หลาน
ให้แก่ลูกแก่หลาน
วันนี้วันมาฆบูชา
วันนี้วันมาฆบูชา
วันพระพุทธเจ้า
วันพระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
ข้าพเจ้าผู้ถวาย
ข้าพเจ้าผู้ถวาย
ขอให้เจริญ
ขอให้เจริญ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เทิด ลูกเด้อ
ไม่
เอาอีกครั้ง เฮงลูกเด้อ
วันนี้วันดีครับครูบา หายครับหายเจ็บหายไข้หายป่วยครับครูบาลูกไปเยอะ
หายแล้วแหวนเต็มมือเลย
แข็งแรงแรง
ถามแล้วคนไม่เชื่อดมเชื่อทำไม
ครับผม ไฟทองเยอะไม่เอามาให้เลย
บอกให้มา ครู่นะครับ
ณสถานธรรมนะคุณโยมนะ เพราะวัดนี้ ซึ่งเป็นสถานธรรม เก้าอี้นั้นอาจจะพอหรือไม่พอ เพราะอาตมาใช้ความมืด อาบน้ำเสร็จแล้วนะคุณโยมจะมีความแสงสว่าง จะเจริญรุ่งเรืองที่สุด โยมต้องสังเกตดูว่าเด็กเกิดใหม่ครั้งแรกตายังฟาง เกิดนานๆก็จะมีความแสงสว่างไปเองนะคุณโยม ความจริงนี่มันอยู่ข้างหลังนานๆตาสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ วันมหามงคล เป็นวันมาฆบูชา เป็น ความแสงสว่างข้างบน และความแสงสว่างข้างล่าง และมีความแสงสว่างจากใจ จากจิต ที่มาครอบงำข้าพเจ้า เพื่อให้คลายทรัพย์ มีจิตใจขาวสะอาด มหาอาถรรพ์ดวง ความเจ็บความป่วย หนูพ่อนั่งเลยเนอะ
เชิญนั่งตรงนี้ได้เลยครับคุณพ่อนั่งหันหน้าไปด้านหน้าได้เลยนะครับผม ใช่ครับถูกต้องครับเดี๋ยวเชิญเรียง5เข้ามานะครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ถ้าเขาเรืองรุ่งเรือง ขอเจริญรุ่งเรือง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  เจริญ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  ขอเจริญเจริญเจริญ เด้อโชคดีมีชัยนะ ร่ำรวยร่ำรวยอาเข้ามาเจริญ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  ร่ำรวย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 
และทุกคน
เจริญเจริญเจริญ ขอเจริญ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 ร่ำรวยร่ำรวยร่ำโชคดีโชคดีนะ
ท่านด้วยนะครับ